วันนี้เราก็จะกินแกงหน่อไม้สดนะครับ ใส่น้ำปูใส่กระดูก ใส่เห็ด แล้วก็ใส่บักแขวงนะครับ ไปแอวกาดนะครับ ไปปะใส่หนอเปิ้นขายเป็นถุงถุงละสามสิบขอต่อเปิ้นขอซื้อสักหัวได้ก็โอ้แม่กาก็บอกว่าบ่ขายต้องขายยกถุงวะก็เลยจัดมาหนึ่งถุงนะครับท่านผู้ชม มาพอวัตถุดิบกันเนอร์สูเนอร์อันนี้ก็จะมีนอน้ำปู แล้วก็เห็ดเห็ดนี่ใส่สองอย่างนะครับ แล้วก็บอกแขวงผักละผักแคกระดูกหมูพริกกระเทียมหอมแดงเขาก็จะมาผ่าหนอก่อนนะครับผ่าให้มันเป็น ก้อมเป็นก้อมแบบอีนะครับซอยยิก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 นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไปต้มแหนมขมให้มันออกก่อนนะครับเขาก็จะมาตำน้ำพริกกันนะครับใส่หอมขาวหอมแดงพริกนะครับตำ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 ให้ละเอียดนะครับแล้วก็ใส่กะปินะครับตำให้มันเข้ากันแหมล้อมแล้วเราก็จะมานู่นนี่นู่นนี่นะครับ แล้วก็จะมาตักอ่าแหนมมันออกกันนะครับแหนมแต่อันนี้ผมก็จะเอาแหนมใหม่มาปรุงใหม่นะครับก็จะใส่พริกแกงแล้วก็ใส่หมูใส่หน่อลงไปนะครับ แล้วก็โกนให้มันเข้ากันสักกำหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะมาปรุงรสหน่อใส่ผงชูรสรสดี แล้วก็ใส่น้ำปลาห้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำปูนะครับคือทีเด็ดนะครับเราก็โกนโกนโกนให้มันแตกนะครับน้ำปูมันก็จะแตกน้ำก็จะออกเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะครับใส่ถึงสองอย่างนะอันนี้เห็ดอย่างกับหูผมกับหูใส่ไปเถอะครับแล้วก็โกนให้มันเข้ากันแล้วเราก็จะมาจิ้มนะครับจิ้มว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรพอจิ้มเสร็จเราก็จะใส่บักแขวงใส่ผักละนะครับแล้วก็ใส่ใบผักแคนะครับยั่ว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 ลงไปเลยนะครับเราก็โกนให้มันเข้าๆกันนะครับผักมันจะได้เข้าเป็นแกงในเนื้อเดียวกันนะครับเสร็จแล้วผมก็จะใส่พริกจีนี่นะครับปิดแก๊ส เสิร์ฟใส่จานเสิร์ฟใส่ถาดนะครับ เราก็จะมาจัดใส่ถ้วยใครจะกินคำถ้วยกินคำถาดก็ได้นะครับแกงหน่อไม้สดใส่น้ำปูนะครับ